สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำข้าวผัดไข่นะเจ้า ก็มีข้าวนะเจ้า ข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยกิ๋นเหลือแล้วนะเจ้า ป้าก็เก็บใส่ตู้เย็นนะเจ้า เอามาผัดเนาะ วันนี้ใส่ไข่สามฟองนะเจ้า แล้วก็มีกระเทียมสับเนาะ มีน้ำมัน น้ำมันพืชสำหรับผัดนะเจ้า แล้วก็มีแครอทซอยนะ ต้นหอมซอย แล้วก็มะเขือเทศซอยนะเจ้า เครื่องปรุงก็มีต๋ามนี้เลยนะเจ้า ไป เฮาไปลงมือทำกั๋นเลยเจ้า ตั้งกระทะพอร้อนแล้วนะเจ้า เทน้ำมันลงไปเนาะ ตามด้วยกระเทียมสับเจ้า เจียวกระเทียมพอเหลืองหอมแล้วนะเจ้า ก็เอาไข่นะเจ้า ลงไปเลย ผัดไข่พอสุกแล้วนะเจ้า ก็เอาข้าวลงไปเลยนะเจ้า ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ซอสฝาเขียว น้ำตาล น้ำปลานิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วดำเจ้า นิดหน่อยเนาะ เพื่อแต่งสีเนาะเจ้า เอามะเขือเทศลงไปเลยนะเจ้า ต้นหอมซอย ตามด้วยแครอท กลิ่นหอมโชยมาแล้วเจ้า อันนี้เมนูง่ายๆ เนาะ สุกแล้วนะเจ้า เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ปิดไฟ เติมพริกไทยไปนิดหน่อยเจ้า ทีนี้เฮาไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกั๋นเลย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟก็ได้หน้าต๋าประมาณนี้เลยนะเจ้า ข้าวผัดไข่นะเจ้า กิ๋นกับน้ำพริกน้ำป๋าเนาะ น้ำพริกปลาเนาะ แล้วก็มีมะนาวเจ้า แล้วก็มีแตงเนาะเจ้า ต้นหอมอวบๆ เลยนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้า ที่เข้ามาชมเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋แรงใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า